ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องรักสมุนไพรนะครับ วันนี้ก็จะมีสมุนไพรว่านดีๆมาแนะนำนะครับ แต่ว่านนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ แต่เราก็จะมาเสนอใหม่นะครับว่ามีว่านอะไรบ้างนะครับ ว่านตัวนี้ก็จะเป็นว่านมงคลที่คนนิยมนำหามาปลูกจริง ๆ แล้วว่านมีหลายชนิดที่คนนิยมมาปลูกเพื่อค้าขาย เป็นว่านเมตตามหานิยมค้าขายกำไรดีพูดเจรจานะครับ คนรักคนหลงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่านนะฮะว่านจริงๆแล้วมีหลายตัวอย่างเช่น ว่านสาวหลงนะครับ ว่านเครือเขาเครือเขาหลงนะฮะแล้วก็ว่านดอกทองนะครับ แล้วก็ไม้แหย่แย้นะฮะว่านเทพลำพึงมีอีกมากมายที่คนนำหามาปลูกเพื่อเป็นว่านมงคลนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะฮะไม่ชอบเรื่องว่าน อาจจะบอกว่าว่าน อาจจะไม่ดีหรือว่าการทำมาหากินจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่บางคนก็ชอบว่านเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เวลาเราเห็นว่านแล้ว มันก็จะเกิด อารมณ์ดีมีความสุขนะครับ มีดอกมีต้นลำต้นนั้นเห็นสวยงามนะครับทำให้คนที่มีว่านปลูกก็ชอบนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงว่าน ช้างผสมโขงนะฮะหรือพญาเทครัวนะครับ จะเกิดเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นะฮะนะฮะเนี่ยครับ คนจะนิยมหาไปปลูกดอกสวยงามนะครับ เป็นว่านที่เกิดตามพื้นที่แล้งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นว่านช้างผสมโขงหรือพญาเทครัวนะฮะจะคล้ายกับ นี่ครับว่านเขาควายใหญ่นะฮะ ว่านเขาควายใหญ่จะเกิดลักษณะหัวเดียวนะฮะหรือสองหัวนะครับ แล้วก็มีสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับ ส่วนช้างผสมโขงนะฮะจะเกิดเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช้างผสมโขงที่ เราปลูกใส่กระถางนะฮะ เป็นกลุ่มก้อนนะฮะแล้วก็ วิธีการปลูกนะครับ เราใช้ ดินก้ามปูหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ดินพื้นที่นะที่เราอยู่นะครับสามส่วนเป็นสี่ส่วนต่อ กระถางนี้นะครับ หรือว่าใส่ถุงดำก็ได้นะฮะไปตั้งหน้าร้านโชว์เพื่อความสวยงาม ว่านตัวนี้จะ อยู่ในร่มนะครับ ไม่ถูกแดดนะครับ ดอกจะสวยงาม อันนี้ดอกเราไม่ได้ท่านผู้ชมได้รับชมกันดอกตรงนี้แห้งแล้วนะครับ เป็นว่านมงคลค้าขายกำไรดีนะครับ เป็นว่านเมตตามหานิยมนะส่วนคาถาที่ใช้นะครับ คาถาที่จะใช้ควบคุมว่านก็คือ เอนะโมสามจบกันนะครับนะโมสามจบ เอหิมะมะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะชาลีตินะมะอาอุนะครับ เป็นคาถาที่นำไปผูกว่านนะครับ เป็นว่านค้าขายเมตตามหานิยมค้าขายกำไรดีนะครับ ตัวนี้เราก็ ขุดมาจากสวนนะครับนะ เอามาปลูกใส่ถุงแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะฮะที่ชอบเรื่องว่านนะฮะก็สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ว่านช้างผสมโขงนะฮะหรือพญาเทครัวนั่นเองนะครับ ว่านดีๆนะครับ ว่านของบ้านเรานะฮะนี่ครับ ส่วน ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมาที่ด้านล่างเลยนะครับ เราก็จะ ตอบทุกท่านนะฮะ นะครับว่านช้างผสมโขงนะครับ หัวสวยงามนะดอกก็จะสวย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับควรปลูกว่านนะครับ ปลูกว่านหรือปลูกสมุนไพรช่วงนี้จะอากาศดีมากแล้วก็เวลาสมุนไพรโดนฝนนะว่านก็จะงามเจริญเติบโตได้ไวนะฮะแต่ว่าตรงนี้ถ้าถ้าเราปลูกหน้าแล้งนะครับเขาถ้าเราปลูกหน้าแล้งเขาจะยุบต้นลงนะฮะแต่ไม่ตายนะครับเขาจะเกิดขึ้นใหม่ในปีต่อไปหรือฝนใหม่หรือเราถ้าเรารดน้ำก็จะเกิดดอกแบบนี้นะฮะ ปีละครั้งนะครับ เกิดดอกปีละครั้งเนี่ยแล้วก็จะมีหน่อแทงขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีหน่อเกิดข้างๆอย่างนี้นะครับนี่ก็คือช้างผสมโขงนะครับ สมุนไพรดีๆนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามเรื่องว่านเรื่องสมุนไพรติดต่อสอบถามมาที่ได้ที่ช่องรักสมุนไพรนะครับสวัสดีครับ